ไปฝึกงาน
แทนการเรียน
แทนการเรียนหนึ่งเทอม
เออ แล้วเทคนิคการตอบคำถามมีไหมแบบแบบเป็นนางงามไหมขอบคุณสำหรับคำถามแล้วระหว่างแบบฝึกงานประสบการณ์ตอนฝึกงานเป็นไงบ้าง
ถ้าของที่ไปฝึกอะตอนที่ไปฝึกเรื่องงานอะมันไม่ค่อยสำคัญมากแต่รู้สึกว่าประสบการณ์ที่ได้มาแบบการใช้ชีวิตการวางตัวหรือแบบว่าการอยู่ร่วมกับคนในที่ทำงานอะเออเป็นความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็แบบการสื่อสาร
เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นไหม
อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าถ้าตัวเนื้องานอาจจะแบบว่าทางเป็นฝึกงานอะเขาก็เลยยังไม่ค่อยให้ทำอะไรที่มันแบบระดับพนักงาน
สำคัญ
อ่าอ่า
เป็น
เออ
อ่าอ่า
แต่ว่าส่วนใหญ่จะได้แบบว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมการวางตัวพวกนั้น
เออ
อืม
มากกว่า
ประสบการณ์แบบ extreme ชีวิตมี story มี content ทุกวันเดี๋ยววันนี้ก็ไปสถานทูตเดี๋ยววันนี้ก็ไปโรงแรมเดี๋ยววันนี้ไปบริษัทนั้นเดี๋ยววันนี้แบบเออมีแบบเขาเรียกอะไร company visit หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเออ
อืม
มีอะไรมีอีเวนต์เยอะคือคือของเรามันไปตอนที่มันมีช่วงอีเวนต์เยอะมากแล้วมันเป็นช่วงอีเวนต์กับสถานทูตค่อนข้างบ่อยมากไปบ้านทูตเป็นว่าเล่นเออแบบเจอทูตบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากคือมันเปิดโลกของมันจะต่างกับของมิ้นคือของพี่เขาจะชีวิตเหมือนแบบเป็นน้องเนาะเป็นแบบเด็กฝึกงานของเรามันแรกๆคือเขาก็สอนเป็นเด็กฝึกงานสอนทุกอย่างสอนจริงๆแล้วพอถึงจุดหนึ่งที่เรากางปีกได้แล้วกางใช้คำว่ากางปีกว่ะกางปีกได้แล้วพี่เขาก็แบบไปเลยลูกบินให้สูงกว่านี้
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันก็สนุกมากแล้วมันก็แบบคือทุกวันมันมีเขาเรียกว่าอะไรความท้าทายใหม่มี
อืม
challenge ใหม่มาให้แต่ว่าพี่เขาก็ช่วยตลอดแล้วก็แบบ มันเราก็ได้โตขึ้นเราก็ได้แบบว่าฝึกวางแผนว่าแบบเออเราต้องยังไงมีความแบบ มันจะไม่เหมือนแบบตอนเวลามหามหาลัยเวลาไปเรียนอะมันจะแบบคนละอย่างกันนะมันแบบการแบบจากโรงเรียนมามหาลัยก็เราต้องปรับตัวแล้วใช่ไหมมหาลัยไปทำงานมันก็ปรับตัวอีกแบบหนึ่งเออซึ่งมันก็เหมือนแบบเป็นการแบบได้ทดลองใช้ชีวิตแบบนั้นมาก่อนอะไรเงี้ยแล้ว
อืม ใช่ อืม
ตอนที่ฝึกหอการค้ามันเรา enjoy กับ part ที่เป็นอีเวนต์มากแล้วเราก็ชอบงาน
อืม
marketing ด้วยคือเหมือนเคยทำอะไรแนวนี้มาก่อนก็แบบ happy มากอะไรเงี้ยเออใช่เป็นประสบเป็นประสบการณ์ที่ดีมากจริงๆเออแบบ
อืม
ใครแบบถ้าลองหมายถึงว่าถ้าอะไรอะอยากลองแบบพวกองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรอะ
อืม
ก็ก็ไปลองดูก็ได้เพราะมันจะแบบสุดสุดสุดสัดสุดจัดมันจะเหมือน
ได้แบบว่าอะไรใหม่
เออมันจะเหมือนสตาร์ทอัพอะสตาร์ทอัพมันก็จะแบบไปทำอะไรเยอะอะไรเงี้ยเหมือนแบบเอออยู่ใกล้
อืม
ซี อี โอ อะไรเงี้ยเพราะว่าสตาร์ทอัพมันก็คนน้อยอย่างเงี้ยใช่ไหมเอออันเนี้ยก็ feel คือหอการค้าเราอะคนน้อยเหมือนกันมันก็เลยเหมือนแบบอยู่ใกล้ทุกคนไปหมดเลยแบบคนนี้แบบคือ
อืมอืม
ๆอืมอยู่แบบเขาเออเขาอยู่ระดับอะไร
เจ้าของบริษัทคนนี้คือซี อี โออะไรเงี้ยคนนี้คือ
อืม
ซี อี โอ บริษัทนี้แล้วก็แบบฮะอะไรเงี้ยเฮ้ยสถานแบบทูตเราได้รู้จักทูตนอร์เวย์ในไทยแบบอยู่ๆเขาก็แบบมาฮัลโหลใส่เราอย่างเงี้ยเขาแบบโอ้เขารู้จักชื่อเรามันมันมันมีความแบบเฮ้ยเราใกล้อ่ะเออใช่ไปไปฝึกที่เล็กๆมันก็จะมีความเจ๋งตรงนี้แหละ
อืม อืมฝึกที่บ้านใช่เออแบบสาขาแบบว่าสาขาย่อยอะไรอย่างเงี้ยของจังหวัด
ต่างสาขาเออต่างจังหวัด อืม
แล้วก็ก็จะรู้เราก็จะแบบมีความรู้ใหม่ๆอีกนิดนึงว่าแบบ
รอข้อป่ะเฮ้ยเขาเออ
อืม คนก็จะอีกรูปแบบหนึ่งถ้าในกรุงเทพเขาจะรู้สึกว่าแต่งตัวยังไงก็ได้แบบเออจะแต่งหน้าวันนี้ฉันจะแบบตาส้มตาอะไรฉันก็เรื่องของฉันแต่ว่าถ้าไปอยู่อย่างนั้นนะ
อ่าอ่า สบาย เออ
เราจะรู้สึกว่าเราโดนบูลลี่ตลอดเวลา
บุรีอาราบุรี
จริงแบบรู้สึกแย่แบบในการไปทำงานตอนเช้าแล้วกูแต่งหน้าเต็มอะไรเงี้ยอืมแบบ
อ่า อ๋อหมายถึงว่าสังคม ของสังคมการทำงานมันจะไม่เหมือนแบบในกรุงเทพอย่างงี้ป่ะ
ใช่ มันจะใช่อ่ะเดี๋ยวมันมีความต่างใช่
อ๋อ หมายถึงวัฒนธรรมแบบหรืออะไรเงี้ยมันจะต่าง
อืมส่วนเนื้องานเหรอมันก็จะเหมือนคือด้วยความธกสอ่ะมันรับเด็กฝึกงานตลอดเวลาอยู่แล้ว
<laughs>
ใช่คือ
ฉันต้องการคน
ใช่คือมันก็จะเป็นงานที่เขาเหมือนล็อกไว้ให้เด็กฝึกงานอยู่แล้วว่าอย่างเออ
อ่ามันมีขอบเขตชัดเจนว่าทำอะไรเออเออ
ใช่ ใช่มันก็จะเป็นแบบเออนับสลิปแต่ละวันว่าแบบเออวันนี้มียอดฝากเท่าไหร่ถอนเท่าไหร่มีมากู้อะไรเครดิตเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ๋อมันถึงอันนี้ป่ะ operation ของ
ใช่มันก็จะเป็น operation ของธนาคารใช่แล้วก็มีบางครั้งที่เราต้องแบบเราก็เพิ่งรู้ว่า
ธนาคารสาขาหนึ่ง เออ
เวลาไปแบบวัดที่เราเงินเราบริจาคไปอ่ะเราเราอาจจะคิดว่าวัดเอาตังมาฝากหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่ธนาคารอ่ะจะเป็นคนไปรับจากวัด
เออ อ๋อ เหรอ
ใช่อืมอันนั้นก็จะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆว่าแบบเราต้องไปนั่งนับแล้วก็จะมีเครื่องเครื่องนับเหรียญ
เดินไปแบบว่าอ๋อนี่ตู้บริจาคมาช่วยนั่งนะ
เออเราก็จะไปยกมาแล้วเราก็จะแบบเออเอาเหรียญใส่ใส่นับนับนับใช่
อ๋อแต่ว่ามันแปลว่าให้พระมาฝากเงินมันก็แปลกอยู่ดีป่ะ
อืมแต่ไม่ไงมันอาจจะมีมกทายกอะไรอย่างเงี้ยมาฝากหรือเปล่าแล้วเราก็จะคิดไปอย่างนั้นเออแต่จริงๆก็คือเราอะต้องไปนับเอง
อ๋อ เออเออเอออ๋อมันก็
แล้วก็เอากลับมา
เป็นบริการจากจากธนาคาร
ใช่ประมาณนั้นอืม
เออ โอเคของเราอีกที่หนึ่ง KBTG แต่อันนี้คือจริงๆ KBTG อะเขาก็จะมีเปิดแบบเรื่อยๆแต่ว่าเหมือนปีนี้เขาจะเปลี่ยนแล้วว่าแบบเหมือนรับแบบช่วงเดียวแบบหมายถึงว่า
อืมอืมเป็นโปรแกรม
เปิดรับช่วงนี้แล้วก็เป็นโปรแกรมแล้วก็ให้เด็กเลือกเอาว่าแบบจะไปช่วงไหนอะตอนของเราอะมันเหมือนแบบเปิดเรื่อยๆตอนปีเราอะ
อืม อืม
เออแล้ว เราไปเราอะขอเขาคือเราของ KBTG เนี่ยเรามาฝึกแบบสหกิจเนาะก็คือฝึกแบบ take เครดิตก็คือเอาเอาเกรดนั่นเองซึ่งก็คือไปสี่เดือน
อืม
แล้วเราอ่ะเขาก็แบบว่าคือตอนที่คุยอ่ะคือเขาก็ขอบอกประมาณว่าเอออยากไปฝึกอะไรอยากทำอะไรอะไรเงี้ยเราไปขอเขาทำในสิ่งที่มันไม่ใช่แบบมันไม่ได้มีตำแหน่งเปิดอ่ะนึกออกป่ะเป็นแบบ ไปอยู่แบบคือเขาบอกจี้มาเลยหนูอยากทำอะไรลูกอะไรเงี้ยนี่ก็แบบประมาณว่าตอนนี้อยากทำ
อืม
เอช อาร์ อยากลองแบบไปไป field เอช อาร์ แต่ว่าไม่อยาก เอช อาร์ แบบทำสวัสดิการไม่ได้อยากแบบไปไปฝ่ายนั้นอะอยากได้แบบว่าดู
อืมไอโลอะไรเงี้ย
development ของคนดูแบบเป็นมันดูมี strategy มีความแบบคิดกลยุทธ์ว่าองค์กรจะเติบโตอย่างไรด้วยด้วยด้วยทรัพยากรมนุษย์ประมาณนั้นอะอยากอยากอยากทำ
อืม อืมอืม
feel นั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเออพี่คะมันมีแบบ feel ประมาณนี้ไหมด้วยความที่ KBTG มันก็เป็นบริษัท tech แล้วมันก็ใหม่มากมันก็เออพี่กระทิงซึ่งเป็น ซี อี โอ นี่ก็คือแบบเขาก็หัวแบบก้าวหน้ามากเลยรู้สึกว่าเออบริษัทแบบนี้น่าจะมีก็เลยได้ไปฝึกแผนกนี้ประเด็นคือเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาไม่ได้เขาไม่ได้วางขอบเขตอะอย่างที่ดิมบอกเองถ้าแบบเป็นบริษัทที่เขาแบบเปิดไว้อยู่แล้วเขาจะวางขอบเขตว่าเด็กฝึกงานต้องทำอะไรใช่ไหมแต่ว่าเราไปฝึกตรงที่ที่เขาไม่คิดจะรับเด็กอะที่เขาไม่ได้นี่อยู่แล้วบางทีเขาก็เลยแบบเหมือนไม่รู้ว่าขอบเขตที่เราอะควรจะไปทำอะคืออะไรมันเลยแบบมีความคลุมเครือตลอดเวลาว่าแบบเอออะไรดีนะอะไรดีนะเออแต่ว่ามันก็ได้ได้เห็นบริษัทคือมันต่างเลยเพราะว่าเราไปฝึกที่เล็กมากที่คือหอการค้าทำงานกันแบบมีพี่ที่เป็น
อืมอืม อืม อืม อืม
executive หนึ่งคนแล้วก็มีพี่ที่เป็นแบบเหมือนแบบรองลงมาอีกคนนึงอ่ะนั่นคือทั้งทั้งองค์กรหอการค้ามีสองคนและเด็กฝึกงานอีกสองคนก็คือมีทั้งหมดสี่คนในหอการค้า
อืม
<laughs> ทุกคนคือเดินเดินน้อยอยู่ในห้องแบบมันแน่นมากมันน้อยมากๆแล้วเราแบบเรานึกภาพแบบวันที่เราแบบเราฝึกงานหอการค้าเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งอ่ะไปตึก
เอออบอุ่นเวอร์
KBTG อ่ะแล้วมันตึกใหญ่ใหญ่มากอ่ะแบบอยู่ตรง Impact แบบเมืองทองอ่ะ
อืม อืม อืมอืมเคยเห็น
แล้วมันไปใหญ่มากแล้วมันแบบบริษัทแบบกี่กี่ร้อยคนนะอยู่ในนั้นแล้วเราแบบ
เวอร์มาก อืม
เอ้ยมัน <laughs> มัน culture shock เออมัน culture shock แล้วมัน culture shock แบบไม่ใช่แค่ว่าแบบคือเรามาจาก international อ่ะเราไปแบบบริษัทไทยเลยอ่ะเออมันก็จะได้แบบเออ
อืม
feel แบบบริษัทไทย corporate ไทยอะไรประมาณนี้มันก็จะแบบเออวัฒนธรรมองค์กรก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ได้เรียนรู้อีกแบบหนึ่งได้เรียนรู้อีกมุมหนึ่งว่าแบบอ๋อแบบเออแบบไทยมันจะมีความ hierarchy มากกว่าอย่างของเรามันอันนั้นมันสี่คนมันจะ hierarchy อะไรอ่ะมันจะแบบ
อืม
<laughs> คือ boss อยู่ใกล้เรามากอ่ะเออแต่มันก็จะแบบมันไม่ค่อยมีแบบ
ใช่
คือเขาก็เราก็เคารพเขาแบบพี่เคารพเขาแบบหัวหน้า
อืม
แต่เราอยู่ใกล้เขามากเราแบบเราจะเหมือนเขาเรียกอะไร
ใช่
อืมอืม
กำแพงที่อยู่กับเขามันจะไม่หนาเท่าแบบอันเนี้ยสมมติว่าอย่างอันเนี้ยใช่ป่ะอย่าง
อ่า
KBTG เราเรากับพี่กระทิงนี่คือแบบน่าจะไม่เคยเจอหน้ากันอะไรเนี้ยคือคือเอ้ยเราได้เคยเจอพี่กระทิงนะแต่ว่าหมายถึงว่า
อืม
มันไม่ได้ใกล้อ่ะเออไม่ได้ใกล้กันมันจะมีความ
ความใกล้ชิดเออ
hierarchy มีความแบบลำดับชั้นชัดอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบเฮ้ยเคารพผู้ใหญ่มีความแบบ
อืม
culture แบบประเทศไทยอ่ะเออมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนอร์เวย์ก็คือแบบ
อืม
so นอร์เวย์ so so สแกนดิเนเวียนแบบ
อืม
ไปบ้านทูตก็จะเจอเก้าอี้แปลกๆอะไรเงี้ยแต่แบบถ้าแบบทำฝึก KBTG ก็เก้าอี้แบบเก้าอี้อ่ะเออแบบเก้าอี้แบบที่เราเคยเห็นอะไรเงี้ยเออไม่ความต่างในเรื่องเก้าอี้หรอเออ
อืม
แล้วก็จะได้แบบนี้ก็ประสบการณ์ก็จะเป็นประมาณนี้ได้ได้
งง
ได้หรอกเออในทำ KBTG อ่ะมันได้ฝึกงานแบบทำงานแบบ work from home เราได้ได้ experience work work anywhere ที่เหมือนแบบ
อืม
เฮ้ยช่วงโควิดเขาฝึกงานเขาแบบเขาทำงานกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่มันก็เป็น feel นั้นแต่แบบ ถ้าถามความชอบก็ชอบฝึกแบบหมายถึงว่าไม่ใช่ชอบฝึกชอบไปทำงานแบบ
ออฟฟิศ หรอ
เออ physical แบบไปเจอหน้าไปอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเออ
อืม เซ็นทาร่าลาดพร้าวนะคะ
เออทาราเออและเท้า
เออ ก็คืออันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบเป็นแผนก sales marketing ภาคใหญ่ๆใช่ไหม แล้วมันก็จะแบ่งเป็นแบบเซลล์ห้องพัก
โอ๊ย เรา marketing กันเกือบหมดเลยนะเว้ย
เซลล์เออ
เดี๋ยวนะเราเรียนมาสาขาอะไรนะ
งงเออแต่ว่าแล้วมันคือของเรามันจะเป็นห้องพักแล้วก็อีเวนต์ใช่ป่ะคือเราทำส่วนอีเวนต์แล้วในอีเวนต์อะมันก็จะแยกออกมาอีกว่าเป็นส่วน
เออเออ
operation กับเซลล์แต่เราอะจะทำส่วน operation ก็คือ
มันแยกย่อยลงไปใน marketing อะไรอีกทีถูกไหม
ใช่มันจะแบบใช่เป็นแตกออกมาแบบเป็น room กับอีเวนต์แล้วใน room ก็จะเป็นแบบ
อ่ะอ๋อ อ๋อ
room ที่เป็นเอ้ยแต่ไม่ถ้า room อาจจะเป็นเซลล์ทั้งหมดเลยแต่ว่าถ้าเป็นอีเวนต์อ่ะมันจะเป็นส่วน operation กับว่าเซลล์
อ๋อ
อืมใช่แต่เราทำส่วน operation ก็คือเราก็จะดูตั้งแต่รับโทรศัพท์ใช่ว่าแบบลูกค้าอยากได้งานอะไรเงี้ยใช่เราไม่ได้คนขายแต่เรารับงานแต่เราก็ส่งให้เซลล์อีกทีแต่เราก็จะรู้
จัดการ แต่เราไม่ได้แบบไปขายเราไม่ได้ไปเป็นคนขายเออเออ เออ
rate ราคานะ
เออมันก็ต้องก็พอทราบ
เออ ใช่เราต้องแบบตอบลูกค้าได้ซึ่งเราก็จะตื่นเต้นมากเวลาลูกค้าต่างชาติโทรมาแล้วเขาเราคือ
ลุ้น
เวลาลูกค้าต่างชาติโทรมาเขาจะเร่งเพราะเขาก็จะว่าเนี่ยโทรจากต่างประเทศ
อ๋อมันมีค่าโทร
แพงเหรอ
ใช่เออก็แบบเราก็ได้ที่เจออ่ะก็จะมีตั้งแต่เกาหลี
เออ อ่าอ่าอ่า
อินเดียเยอรมัน
อ่ะแล้วมันมีความยากตรงที่แบบอินเรื่องสำเนียงวะ
แล้วก็ ฉันไม่รู้ <laughs> อืมใช่เรา
เออ
เออถ้าฟังไม่ออก
รู้แบบ เขาไม่ออกคือเรื่องเราฟังไม่ออกอ่ะเราก็จะบอกเขาว่าแบบว่าเออถือสายรอสักครู่แล้วเราก็จะโอนไปให้พี่เซลล์สักคนหนึ่งใช่อีกประสบการณ์อื่นก็คือเราต้องวาด
ร้องเพลงแปลไม่ออก พี่พูดได้เออ
floor plan อันนี้คืองานหลักเราเลยว่าแบบ
อ๋อเพราะว่าไอ้โปรเจกต์ป่ะเออ
ใช่เป็นโปรเจกต์เราด้วยแล้วมันจะเกี่ยวกับแบบความ operation
เออเออ
ที่เราเรียนมาด้วยอะไรอย่างนั้นว่าแบบเออสมมติว่ามีแขกมาเท่านี้ต้องการจัดโต๊ะแบบ oval ห้าสิบคนอย่างเงี้ยเราจะจัดแบบในห้องนี้ยังไงใช่แบบโต๊ะกลมแบบ
อ่า โอเวอร์มันคือกลมๆปะ
feel โต๊ะจีนอะไรอย่างนั้นอืมแล้วแบบถ้ามันจัดไม่พอเราสามารถยัดยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเรื่องของแบบความ
ทำยังไงบ้าง
eco ใดๆเอ่ยที่แบบเป็นโปรเจกต์ของเออใช่แบบอืมว่าเออของตกแต่งควรเป็นยังไงอะไรเงี้ยหรือไม่บางทีเราก็ต้องไปช่วยงานแผนกอื่นบ้างความโรงแรมแบบช่วงนี้มันเพิ่งกลับมาเนาะมันก็จะแบบ
กรีน เออเออ มันก็จะแบบคนไม่พอปะ
งานค่อนข้างวุ่นวายใช่แบบอย่างบางทีเราก็ต้องไปช่วยเขาแบบเช็คอินแขก
เออ capacity แต่มันก็จะได้ได้ได้แบบเขาได้อะไรได้เห็นงานของ
อืม
part อื่นๆด้วยเหมือนกัน
ใช่ได้เห็นค่อนข้างเยอะเลยแหละ
ใช่ใช่
อืมแล้วก็ความแบบใกล้ชิดกับหัวหน้าก็ค่อนข้างเพราะว่านั่งห้องเดียวกับหัวหน้า
เออแทบจะสิงกันแล้ว
อืมแล้วก็ อืมใช่แบบโต๊ะตรงข้ามกันเลยแล้วก็
ประมาณ
จี เอ็ม ก็จะเดินมาบ่อยๆเพราะว่าแบบอืมเดินมาคุยกับหัวหน้าแล้วเราก็จะนั่งแบบเป็นตัวรีบตัวเล็กตัวน้อยอยู่อะไรอย่างเงี้ย
หนูกลัวแล้ว หนูเป็นเด็กนะคะอยากอยากกินหัวหนูเลย
แบบ เออแบบอืมแต่ว่าความโรงแรมอะก็เราก็จะได้ของกระจุกกระจิกบ่อย
อ๋อเออเออ
อ๋อ
เออ
แต่ว่าแบบบริษัทแต่ว่าถ้าบริษัทใหญ่อะมันจะชอบแบบแจกของเว้ยแบบว่า
สวัสดิการดีดี
อืม
แจกสติกเกอร์อะไรเงี้ยของเราก็ได้สติกเกอร์มาบ่อยมากเหมือนกันแล้วก็แบบขวดไม่ขวดน้ำลมเสื้อเสื้อ KBTG เยอะมากตอนนี้เสื้อ KBTG ที่บ้านน่าจะเยอะกว่าเสื้อ เค ยู อะ จริงเสื้อเยอะกว่าเสื้อ เค ยู ไปฝึกสี่เดือนคือเยอะกว่าเสื้อ เค ยู แล้วตอนเนี้ยเออ
อืม
โอ้ย
มีสิ่งที่ประทับใจไม่ประทับใจ อะไรในการฝึกงาน
ถ้าธกสอะไม่ค่อยมีอะ
ไม่
โอ้ย
รู้สึกว่า
ไม่ไม่ชอบคือเราไม่ชอบวะ
อืมมันไม่ชอบอะแบบก็ก็เลยแบบ
ไม่มันก็พูดได้ไงก็หมายถึงว่าเราไม่ชอบมันไม่ใช่แถวทางเรา
อืมมันไม่ไม่ใช่แนวเราแบบว่าอืม
มันก็อาจจะมีคนที่แบบเออ เออ หมายถึงมันก็มีประสบการณ์ที่ทำให้
อืมประสบการณ์ไม่ค่อยดีกับจุดนั้นอะไรอย่างนั้นอืมแบบแต่ว่าถ้ากับเซนทาร่ามีแต่ว่าอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องงานแต่เราก็รู้สึกว่าประทับใจ
เออเราไม่ได้รู้สึกว่าชอบ หมายถึงไปดูได้ดูได้ดูอีเวนต์
ใช่อีเวนต์ก็ส่วนหนึ่งแบบบางทีเป็นดาราที่เราชอบมาถ่ายละครก็มีเราก็ได้ไปดูอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบเออก็มีแบบได้เข้าดูคอนเสิร์ตบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไป
โอ้ เช่นที่สแตมป์
เออได้ดูได้ดู <laughs> แต่ว่าได้ดูแค่นิดเดียวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันงานดึก
ที่จ๋า แต่แบบว่าแล้วที่ไม่ชอบไม่ชอบของทอสอคือไม่มีเหมือนกัน <laughs> มันเลยเฉยๆกันกัน
ธกสคือความไม่ชอบแบบไม่ชอบเลยรู้สึกว่าวัฒนธรรมองค์กรแย่มันแบบไทยแบบ
วัฒนธรรมองค์กรเงี้ยเออ มันมันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่แนวของเราโซไทย
โซไทยอ่ะเออ อืม
โซไทยมันเป็นคำด่าคำด่าไปแล้วเหรอโอเค
แบบมันไทยเกินไป
เออแล้วเซนทรัลก็ไม่ไม่ไม่ไทยขนาดนั้นปะ
เออ เซนทาร่ามันจะเป็นความแบบว่าไทยแต่ว่าไม่ได้ไทยจ๋าขนาดนั้นมันก็จะแบบ
เออแบบอยากมีออกมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออแบบเออมีความทันสมัยขึ้นมาด้วยความคิดทัศนคติของเขาอะไรเงี้ยเออ
อยู่ในกรุงเทพด้วยปะ เออ
ใช่แล้วก็สิ่งที่ประทับใจก็คือเขายังนึกถึงเราอ่ะแม้ว่าเราจะออกมาแล้วเออแบบคือเหมือนว่า ตอนนั้นแบบเราจบมาเดือนนึงแล้วแบบฝึกจบแล้วแล้วเขาก็โทรเรียกเราว่าเออดีไปเที่ยวกันไหมอะไรเงี้ยแบบไป outing กันที่ออฟฟิศอะไรเงี้ยเออเขาก็โทรเรียกเรากลับไปแล้วก็ไปเที่ยวกันอืมแต่ที่ไม่ประทับใจอ่ะก็มีก็คือ
อ๋อที่ไปนี่ปะ outing outing เราต้องมีข้อติติงเออ
เออคือเหมือนว่าเราอ่ะถามตั้งแต่สัมภาษณ์แล้วว่าแบบเลิกงานเข้างานเลิกงานกี่โมงแต่ว่าเขาอ่ะไม่บอกก่อนใช่แล้วคือแบบคือเราไม่รู้ไงว่ามันเลิกเย็นขนาดนั้นอ่ะถ้าคือคือเราแบบ
อ๋ออีเรื่องอ๋อเรื่อง มันเป็น communication ที่แบบไม่เคลียร์ตั้งแต่ตอนแรกว่าแบบอะไร
อืม ใช่แล้วเหมือนเขาก็พูดว่าเดี๋ยวรู้เองวันที่ฝึกงานวันแรก
วันที่มึง ไม่ได้ปะ
อืมใช่คือมันไม่ได้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าคือ
อ๋อโอเคอันนี้อันนี้อันนี้ต้องเป็นข้อต้องไปย้อนไปอีกเป็นข้อที่ต้องคำนึงเรื่องเรื่องเรื่องงานฝึกงานเหมือนกันนะแบบว่าไม่สามารถ
อืม ใช่เออใช่
unable to wake up so early อย่างเงี้ยแบบ
ใช่
เราเรา prefer สมมติว่าเรา prefer ทำงานสิบโมงเลิกหกโมงโอเคเพราะว่าเราชอบตื่นสายอย่างเงี้ยเออก็ก็ต้องไปเลือกงานถ้าถ้าถ้ามีคนเป็นเรื่องมากเรื่องเวลาควรจะดู
อืม อืม ใช่เราไปต้องต้องคำนึงถึงอย่างมากใช่
ใช่
ถ้าประทับใจคือประทับใจแบบว่าพี่ๆที่ทำงานน่ารักมากสังค
เออน่ารักเออ
อืม
มดีมากทุกคนพี่ๆแบบว่า
แต่เออแต่ของนี้มันถือว่าเป็นสตาร์ทอัพป่ะหรือเป็นแบบ
สตาร์ทอัพสตาร์ทอัพเป็น tech startup
สตาร์ทอัพใช่
เออ
คือแบบทุกคนแบบว่าต้อนรับอ่ะพี่ๆทุกคนแบบว่าต้อนรับอย่างดีมากแล้วก็แบบว่า
รับน้อง
ไม่เราเออ
ไม่เขาเรียกว่ารับน้องแบบดีไง
เออก็แบบว่าดีอ่ะแบบว่ารู้สึกประทับใจแบบสังคมแบบ
อืม
เออเออ
อืม
แล้วแล้วก็
รู้สึกว่าโชคดีที่ได้ฝึกงานที่
ใช่แล้วก็ มันแบบว่ามีความแบบว่าเวลาเข้างานอ่ะมันค่อนข้างแบบว่า flexible ใช่ก็เลย
flexible เออ
อืม
แบบว่าชอบแล้วก็แบบว่า
แต่ว่าเป็นสตาร์ทอัพส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นเนาะมันจะมีความ
เออใช่
อืมอืม
แบบพอพอแบบพูดถึงถ้าสไตล์การทำงานอะถ้าเราเป็นคนชอบอะไรแบบ
อืมอืมใช่
flexible ชอบอะไรที่เขาแบบเอออะไรก็ได้อะไรเงี้ยมันก็จะไปแนวทางแบบพวกแบบสตาร์ทอัพน่าจะสบายแต่ว่าถ้าคนที่แบบบอกฉันมาได้ไหมว่าฉันต้องทำอะไรอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไปสตาร์ทอัพกันไม่ได้
เออใช่นั่นแหละ แต่ว่าถ้าไม่ชอบเหรอ
เฮ้ยเขาคิดนานเลยอะ
ไม่ชอบไม่ค่อยมีอ่ะส่วนใหญ่ถ้าแบบไม่ชอบก็คือแบบว่า
เออ happy
มาจากแบบว่ามาจากตัวเองอะแบบว่า
ไม่ใช่แบบเอา out comfort zone นี้ป่ะแบบเออเราไม่ชอบ
เออมัน
แบบไป จอแจคนที่เป็นผู้ใหญ่มากอย่างนี้
เออใช่อย่างเงี้ยเออแล้ว
อืม
เออ
ก็แบบว่าแต่มันต้องทำแต่ว่าก็แบบว่าแล้วด้วยนิสัยตัวเองมันไม่ใช่แบบนั้นอ่ะก็เลยแบบว่า
อืม
เออมันก็ฝืนมีความฝืนมีความฝืนเออ
มันกดดันตัวเองนิดนึงเออมันฝืนแล้วก็แบบว่ายิ่งมาฝึกงานคนเดียวแล้วทุกอย่างต้องแบบว่าปรึกษาแบบว่า
เดี๋ยวก่อนทุกคนก็คือคนเดียว
เอาเหรอเออไม่แบบว่าไม่คนอื่นก็อาจจะมีเพื่อน
<laughs> ช็อต feel
ตอนนี้มีเพื่อนไง
อ๋อไม่ไม่มีเออคนเออ
เพื่อนมีแบบว่าเพื่อน
เออ
ใช่ใช่ที่เขาไปด้วยกัน
ที่เออแบบว่าหรือมันถ้ามีเพื่อนเพื่อนฝึกงานก็คือจะดีกว่าแต่ถ้าไม่มีก็เอาตัวให้รอด
อืม
มันมันอ๋อเออแต่ว่าของมิ้นไม่เจอเพื่อนที่นู่นเลยใช่ไหมคือเขาก็แบบเป็นตัวเองเป็นคนเดียวที่ที่เป็น
ไม่เจอใครเลย ใช่ก็คือคนแบบว่าโตกว่าหมดเลย
อ๋ออยากแบบเออมีเพื่อนมาเดียวกันเออแต่เราเข้าใจนะความประทับใจที่หอการค้ามันส่วนใหญ่จะเป็นแบบ
อืม
พี่เขาเปิดโอกาสให้เราเยอะมากแล้วมันด้วยความที่บริษัทเล็กอะเราได้ทำเยอะมากๆแบบมากๆเช่นแบบอยู่ๆก็ได้ไปเป็นเอกสารส่งแบบ ส่งกรมพัฒอะไรอย่างเงี้ยกรมพัฒนาอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบเป็นอะไรที่ที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเด็กฝึกงานมันเด็กฝึกงานเราว่าถ้าไปฝึกที่อื่นมันไม่น่าจะเขามายอมให้เราทำอะเอกสารที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นอะเออเราจำยังจำงานวันแรกได้อยู่เลยเพราะเป็นเป็นงานแรกที่เราเกลียดแล้วได้แบบแล้วเราแบบเกลียดงานนี้มาตลอดการฝึกงานสามเดือนที่หอการค้าคือโทรหาคนที่ไม่รู้จักเลย
อืม เออ
อ๋อ
คือเราแบบแต่ตอนโทรแต่แต่แบบเหมือนเราโทรหา ซี อี โอ จนเราเราคุ้นกับ ซี อี โอ แล้วเออเราก็เลยโอเคแต่ว่าเมื่อไหร่ที่พี่เขาแบบว่าให้โทรหาแบบ
โทรให้คนใหม่
อืม
คนใหม่อะเราจะแบบ <laughs> no อะไรเงี้ยเออแต่แบบพี่เขาอะคือเขาก็คิดว่าเราคือเห็นว่าเราเป็นคนพูดจาคล่องแคล่วแ
ๆเออใช่
อืม
คล่วคล่องอะไรประมาณนี้คิดว่าเราจะทำได้คือมันทำได้เว้ยมันทำได้มันทำได้จริงๆมันฮึบแบบ ฮึบโทรศัพท์คุยได้เราว่าทุกคนมันมีแบบมีมีตรงนั้นที่แบบโอเคคุยอ่ะ
ใช่ถ้ามันต้องทำ
อืม
มันได้ถ้ามันต้องทำ
มันก็ได้
เออมันต้องทำ
ต้องทำได้แต่ว่าทำใจอ่ะคือ
ไม่ค่อยอยากคุย
ไม่อยาก
ไม่เอาอย่าอย่า
ส่วนใหญ่
เป็นไปได้ก็อย่าเลยอะไรเงี้ย
อย่าแบบฉันไปคุยกับฉันเอออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบเหมือนตอนหลังอ่ะคือเราชอบมากคือพี่เขาแบบเหมือนมีตอนฝึกเสร็จอะเขาให้ทำแบบ survey อะ
อืม
กับของเขาเลยแบบเขียนมาเลยว่าแบบเออเราฝึกแล้วเราแบบแบบเป็นยังไง feedback กับเขาตรงๆคือที่ที่ไทยนอร์เวย์อะ
อืม
พี่เขามีความฝรั่งมากมีความแบบมีความ international สุดๆอะด้วยความเออทางเขาเป็นคนไทยหมดนะยกยกเว้นคนที่ฝึกงานกับเราด้วยคนนึงอะไม่ใช่คนไทยเออแบบทุกคนแบบ
อืม
feedback กันตรงๆแบบเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็ช่วย ประทับใจแบบหลายอย่างของของอาหารไทยนอร์เวย์คือแบบประทับใจมากมากๆเลยจนจนเอ๊ะเราเราเราไปเรียนภาษา
อืม
Norwegian ดีไหม แต่ <laughs> เราจะคุยกับใครเออใช่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าที่ไม่ประทับใจไม่มีอ่ะไม่ไม่ไม่ เวลานอนไหม
ตีตีใครเนี่ย
อ๋อเด็กฝึกงานอีกคนนึงอะเหรอไม่อันนั้นมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้ผิดที่พี่ฝึกงานว่าฝึกงานคือมันก็เข้ากันไม่ได้ไง
เออ
KBTG ที่ประทับใจมันคือบริษัทมันใหญ่แล้วมันเลยทำให้เหมือนเราได้ไปเจอเพื่อนมันมันจะมีจัดอีเวนท์ที่แบบไปเจอเพื่อนทีมอื่นด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบเฮ้ยเราได้ไปเจอเพื่อนแบบอย่างอย่างของจะมีอย่างเงี้ยไม่เจอเลยใช่ไหมของเรา
อืม
มันได้เจอแล้วมันแบบจัดเป็นอีเวนต์เพื่อเด็กฝึกงานเลยเรารู้สึกว่าเออแบบเออบริษัทเขาคิดถึงเด็กฝึกงานมากประมาณนึงอะไรเงี้ย
อืม
ประทับใจตรงนั้นแล้วก็ เออที่ไม่ประทับใจก็ <laughs> คือเหมือนอย่างที่เล่าไปอะคือเราไปอยู่ในตรงแผนกที่พี่เขาเหมือนแบบไม่ได้พร้อมจะรับคนขนาดนั้นมันเลยแบบเหมือนมีความคลุมเครือมาตลอดสี่เดือนในการทำงานมันเลยแบบแล้วเราเป็นคนที่อยากได้บอกบอกหน่อยบอกหน่อยว่าทำอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบมีความแบบเฮ้ยอยากรู้อะไรเงี้ยเออแล้วก็ไม่ได้เป็นคนบางทีไม่ได้เป็นคนเข้าหาคนอื่นขนาดดูถึงแม้จะเป็นคนเข้าหาคนชาวบ้านชาวเมืองก็นะแต่คือ
อืม
ไม่ได้สามารถมานั่งถามพี่เขาว่าแบบพี่คะอยากให้หนูทำอะไรคะอยากให้หนูทำอะไรคะอย่างเงี้ยทุกวันได้อะมันแบบ
เออ เออก็ใช่
มันเออคือฉะนั้นมัน
คือมันควรเป็นแบบว่าอะไรที่มันชัดเจนให้เราทำ
เออ แบบเออชัดเจนคือมัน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 เลยไปแล้วมันเหมือนมันไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบพี่เขาจะชอบแบบคือเราก็รู้มาเห็นในมุมเขานะว่าเขาก็พยายามจะสอนอะไรบางอย่างแต่เขาเขาก็พยายามถามว่าเราอยากรู้อะไรแต่ประเด็นคือเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเข้าใจปะ
อืมอืม
เออใช่
มันเลยจะแบบเออเราจะทำยังไงเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยเออฉะนั้น
อืม
อีกข้อเราจริงๆเราว่ามันมันน่าจะเป็นอีกข้อหนึ่งที่ดอกจันด้วยเหมือนกันว่าสิ่งที่ควรคำนึงคือเราต้องรู้ว่าบริษัทนั้นนะเขาดูพร้อมรับเรามากแค่ไหนอะ
จริง
อืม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 
เออนั่นแหละใช่หรือแบบเราต้องการไปฝึกงานแบบอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออดูว่าเขาเรากับเขาเข้ากันขนาดนั้นไหมด้วยเออเนี่ยคือข้ออีกข้อนึงที่แบบก็น่าจะต้องคำนึงถึง
อืม
ไม่ประทับใจถ้าสมมติว่าเอาถ้ามองแบบมองจริงๆคือแบบว่าเนื้องานอะรู้สึกว่าแบบว่า ทำอะไรที่แบบซ้ำเดิมส่งอีเมลถาม rate ราคาซ้ำๆเดิมๆอะไรมันไม่ได้มีความโตขึ้นเออ
อ๋อเราไม่ได้เราไม่ได้แบบก้าวขึ้นเออ
อืม
รู้สึกว่าแบบแต่จริงๆเขาก็ถามนะว่าอยากทำอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมว่าแต่เข้าใจว่าแบบเราไม่รู้ว่าเรา
แต่มันเราก็ไม่รู้ว่าเราเราจะต้องทำเราทำอะไรได้บ้างใช่
บริษัทนั้นเขาทำอะไรบ้าง
อืม
ใช่ใช่มันเออแต่มันมีแบบนี้จริงๆนะที่แบบแล้วฉันจะไปรู้ได้ไงว่าเธอทำอะไรอะไรเงี้ย
เอออันนั้นก็อาจจะเป็นแบบว่า
อืมอืม
คือแบบอยากเข้ามาอยากเรียนรู้เยอะๆแต่ก็แบบว่าพอมาถามเราก็ไม่รู้ไงว่าเราจะตอบอะไรเขาก็เลยแบบว่าเออก็ทำเท่าที่ทำ
เออ เออ
ที่เขาเสนอให้ก็ได้แค่นั้นนะ
อืม
แต่แต่ข้อเนี้ยเราต้องชมหอการค้าไทยนอร์เวย์เพราะว่าหอหอการค้าไทยนอร์เวย์เหมือนพอเขาเห็นว่าเราทำเราแบบเลเวลสมมติว่าเลเวลเลเวลเนี้ยคือเลเวลที่เขาเราคิดว่าเราทำได้แล้วใช่ปะแล้วเราเราเราทำได้แล้วเขาจะเริ่มเริ่มเริ่ม up เงี้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนให้
ไม่เพิ่มเริ่มเพิ่มความยากให้เราขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆให้ขึ้นอีกให้ขึ้นอีกเฮ้ยถ้าทำได้ทำได้ใช่ไหมลองขึ้นมาอีกลองขึ้นมาอีกอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ใช่
อืม
แต่ในระหว่างคือหอเราต้องชมว่าหอการค้าไทยนอร์เวย์ทำตรงนี้ได้ดีมากจริงๆเพราะพี่เขาสอบถึงแม้ว่าเขาจะพอรู้ว่าทำได้อะเขาก็ตรวจงานเราแล้วก็เหมือนเขา feedback เราก็ชมหมายถึงว่าติชมตลอดแล้วก็ทำให้เราพัฒนาได้ตลอดอะไรเงี้ยเออเรารู้สึกว่าแบบสามเดือนนั้นอะเราโตแบบโตมากๆอะเออจากหอการค้าไทยนอร์เวย์อันนี้แบบต้องชม
อืม
แล้วปรับตัวกับที่ทำงานยังไงแบบ อย่างที่บอกเราพูดเรื่องปรับตัวมาสักพักนึงแล้วแต่หมายถึงว่าในระหว่างทางที่เราแบบเออจะต้องปรับตัวกับชีวิตแบบมันต่างจากมหาลัยขนาดนั้นขนาดไหน
โอ้ ปรับเยอะมาก ก็คือถ้าเวลามาเรียนอ่ะมันก็คือแบบว่า
อืม
เรามาเรียนก็ได้ไม่มาเรียนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ได้ปะ
เช่นพรุ่งนี้
จริงๆเราพรุ่งนี้เราไม่มาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็แบบว่า
ไม่พรุ่งนี้มาเรียนเถอะ
เออ เออแล้วก็แบบว่าถ้าสมมติเลิกเสร็จว่า
คิดถึงหน้าอาจารย์เลย
ก็โดดไม่ใช่เลิกเสร็จก็โดดเลยวะเลิกเสร็จก็แบบว่ากลับบ้านได้แต่ว่าอันเนี้ยแบบว่ามันก็ต้องแบบทำเต็มชั่วโมงแบบว่า
อยากโดดแล้วเนี่ย
อืม
เพราะมันมีแบบ
ให้ครบเวลา
เออมันมี
เออ
อืม
มันมีมีหน้ามีตา มีความแบบว่าถ้าเราไม่ทำมันก็จะแบบ
เราแบบ เออมันแบบว่าถ้าสมมติเราหยุดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มันคือความรับผิดชอบมันคืองานที่เราจะต้องแบบว่า
เออเออมันมีความรับผิดชอบมากขึ้น
เออใช่
อืม
แต่เดี๋ยวมหาลัยเราก็ต้องมีความรับผิดชอบปะ
มันยังมีแบบโอกาสที่เรา
เหมือนว่าเราจะเอาตัวรอด
เรายัง
หยุดได้
ได้แบบว่า
เออเรายังมีความแบบว่าอู้
เออแบบ
แต่อันนี้มันแบบว่า
อืม
ว่างอะไรอย่างเงี้ย
มันคือแบบว่า
แต่นี้ไม่ได้ไง
มันแบบกระทบ
เออ
ทำไม่ได้กระทบเขากระทบการงานกระทบ
เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันอาจจะกระทบแค่เราเฉยๆอะไรเงี้ย
กระทบแค่เราที่ไม่รู้
เออใช่
เออแบบเอออาจจะเรียนไม่รู้เรื่องแต่อันนั้นคือแบบมันไปกระทบงานชาวบ้านเขา
เออมันกระทบงาน
เออ
ด้วยอย่างเงี้ยแบบ
เขาแล้วก็
เออเออ
อืม
ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าจริงๆอะเราอยู่ในม หาลัยอะ ส่วนใหญ่มันเจอเพื่อนกันเองอะแต่ว่าถ้าไปอยู่ในที่
อายุเท่ากันนี้ป่ะ
เอออายุเท่ากันแต่ว่าเรื่องแบบว่าพอไปอยู่ในที่ทำงานอะเขาเป็นมีแต่พี่ๆทั้งนั้นอะแล้วก็แบบว่าการวางตัว
อืม เราก็จะ
อ่
ต่างๆเจีย
เจียมเจียมกันแบบ
า
มเจียม
เออ
จริงก็เลยแบบว่าเราก็ต้องปรับตัวคือตอนแรกเข้าไปอะไม่กล้าเป็นตัวเองเลยนะแบบว่าแบบพูดน้อยมากไม่กล้าพูดเลยแบบ
อีกระดับ
ปกติเราเป็นคนพูดเหรอ
ว่า ก็ถ้าอยู่แบบ
อ๋ออ๋อก็พูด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 เออ
เออ
เออก็แต่ว่าแบบว่านั่นคือแบบไม่ค่อยไม่ค่อยพูดกับพี่ๆเลยแบบว่า
เออ เออ
คือมันเจ็บเจียมอะจริงๆแบบว่า
เออแต่เขาแต่เข้าใจหลายคนคือไปแล้วก็แบบไม่
อืม
แล้วเขาแบบโตกว่าเราไม่รู้ว่าแบบทัศนคติเขาหรือว่าความ
เออ
อืม
คิดเขาว่าแบบว่ายังไง
แต่จริงๆแต่ในช่วงนี้เจอบริษัทที่แบบเหมือนกับว่าเขาเข้าใจความเงียบเราอะบางบริษัทอย่างแบบที่มันมีประเด็นเหมือนกันนะว่า
เออ
อืม
แบบเออไม่คุยกับพี่เรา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 มีประเด็น
อ๋อ
เรามีประเด็นแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าเราอะไม่กล้าคุยกับพี่แบบ <laughs> ยังไงอย่างเงี้ยมันก็จะโดนแบบว่าเฮ้ยเราไม่เคารพพี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือเราแค่แบบ
แบบ
เคารพแล้วแต่ว่าจะให้ฉันไปแบบพี่คะอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่
เออ
อ่
ได้ไงมัน
เออมันไม่มีใคร
า
มันไม่ใช่ตัวมันไม่เออมันไม่ใครทำแต่แต่มันก็มีประเภทที่บ้าทำไงแบบว่าเออมันรู้มันเข้ามันรู้มันเข้าทางถูกเข้าใจปะ
กล้า แบบว่ามีพี่แบบ เออใช่ใช่
อืม
แต่เรามันไม่มีเข้าทางนั้นแล้วเราเป็นแข็งไงรู้ว่าตัวเองแข็งไงก็เลยแบบว่างั้นก็ก็สวัสดีค่ะแล้วจบเออแต่แบบไม่ไม่เข้าแบบพี่คะกินขนมกันไหมคะมันแบบ
อืม
เออมันไม่ค่อยมันแบบไม่ค่อยรู้
อืมอืมก็ไม่มี
เออมันไม่ได้ไงเออแต่ว่าก็ต้องระวังเพราะมันมันมันเป็นจุดที่ระวังไอ้คือโชคดีที่ไม่ได้เจอบริษัทแบบนั้นไงเออ
แต่ว่า แล้วเออใช่แล้วก็พี่ดีมากก็คือพี่เขาแบบพยายามชวนคุยพยายามแบบว่าให้แบบสร้างเสียงหัวเราะตลกให้มันดูแบบว่าเป็นกันเอง
เออ ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเออ
ผ่อน
เออเข้ากับ
อ่ะเออก็
คลายเออ
เราได้เออ
ก็รู้สึกว่าพี่เขาน่ารัก
อืม
แบบว่า เออจริงๆก็ปรับตัวนานมากกว่าจะแบบว่ากว่าจะแบบ
ก็คือสี่เดือนสุดท้ายค่อยมาแบบอุ้ย happy อะไรเดือนแรกเป็นหินเป็นก้อนหินอยู่
ใช่ เดี๋ยวแรกเจียวเจียมเลยเหรอ
เดือนแรกเป็นก้อนหินอยู่
แล้วก็เริ่มเออแล้วก็มีแบบว่า
อืม
แต่มันก็ค่อยๆ break the ice แหละเออของเราอะหอการค้าเราไม่ได้ปรับตัวยากเลยไม่ไม่ยากไม่ยากเลยยากอย่างเดียวคือต้องตื่นเช้าแบบตื่นเวลานี้ทุกวันอะไรเงี้ย
อืมเออใช่
อืม
คือยากนั่นนั่นน่าจะเป็นข้อแรกที่แบบรู้สึกว่ายากมั้งเออใช่แต่ว่าก็คือแบบ ไม่ไม่เป็นเป็นคนแบบบางทีไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่แต่ว่าเออนั่นแหละแต่ว่าดีที่ที่เขาค่อนข้างจะเข้าใจเรามากๆแล้วเราก็รู้ว่าเราเป็นคนตั้งใจทำงานอีเวนต์กูจะไปสาย
อืม
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็แต่จริงๆมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะเออมันก็เป็นสิ่งที่เราว่าโอเคก็พยายามแก้ตัวแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาแบบหมายถึงว่าแบบเออแก้ตัวขึ้นมาอะไรเงี้ยก็แล้วสิ่งที่ต้องปรับตัวอะไรอีกเนาะคือที่แรกอะแทบจะไม่ต้องแบบปรับตัวน้อยมากอะแบบเหมือนพี่เขาดีแบบสอนงานทุกอย่างแล้วเขาพยายามเข้าหาเราจริงๆแต่ว่ามันเป็นที่
อืม อืม
KBTG ที่เรารู้สึกว่าเราต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราไม่ค่อยชินกับองค์กรที่เป็นองค์กรไทยคืออย่างตอนที่อยู่มหาลัยมาเงี้ยเราก็อยู่แต่แบบพวกองค์กรฝรั่งอยู่กับต่างชาติค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแบบเราก็เลยไม่ค่อยชินกับการทำงานแบบองค์กรไทยซึ่งองค์กรไทยอะมันก็จะมีความแบบ hierarchy มีความแบบพี่น้องแบบเออแบบหัวหน้าอะไรอย่างงี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมี
ฉันมาก่อน ฉันใหญ่
เออมันจะมีความแบบนั้นนะค่อนข้างเยอะซึ่งเราไม่ไม่ค่อยคือเรียกว่าอะไรคือเข้าใจระบบเข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้แต่ประเด็นคือไม่
อืม
fit in อ่ะมันเป็นประโยคแบบไม่ไม่ฉันไม่ได้ควรจะอยู่ตรงนี้เพราะฉัน
อืม
อืม ฉันไม่สามารถเข้า
ไม่รู้จะทำตัวเออฉันไม่ฉันไม่รู้จะทำตัวยังไงแบบสมมติว่าการเข้าหาผู้ใหญ่อย่างเงี้ยโอเคเราก็เอาพี่คะอย่างนี้อย่างนี้แต่บางทีมันทำตัวไม่ถูกมัน
เออ
เออใช่
มันเขาได้ทำตัวไม่ถูกตลอดรอดรอดฝั่งอ่ะคือแบบถ้าให้เข้าไปแค่ครั้งเดียวว่าแบบเออสวัสดีค่ะพี่คะหนูมีปัญหาเรื่องนี้ครั้งเดียวมันทำได้ไงเข้าใจป่ะแบบเป็นเรื่องเรื่องไปหนึ่งสองสามสี่ได้แต่ถ้าให้ทำต่อเนื่องทุกวันหรืออะไรเงี้ยมันทำไม่ได้มัน
อืม อืม
เออใช่
แบบเออเราจะทำยังไงดีวะอะไรเงี้ยหรือแบบหรือบางทีเราไม่รู้ว่าแบบเออหรือเราเราควรไปจี้คือมันแบบบางอย่างมันเป็นงานเราใช่แต่มันก็ควรจะถามผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ยแล้วด้วยความเป็นฝึกงานอ่ะ มันเลยเหมือนแบบไม่รู้ว่าจะต้องไปไป approach เขายังไงตลอดเวลาแล้วต้องแบบเอ้ยตลอดเลยเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเราไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าเป็นบริษัทไทยหรือเปล่าหรือเป็นที่อะไรเว้ย
อืม
พี่ไม่ตาม แล้วฉันจะทำยังไงแล้วแล้วแล้วฉันจะทำยังไงกับกับกับชีวิตดีอะไรเงี้ย
เออใช่ ที่ไม่ตาม
ฉันก็เครียดเหมือนกัน ฉันอยากให้งานจบ
เออ
ฉันอยากให้งานจบอยู่ตอนนั้นตอนนั้นที่เราได้เลยคุยกับดีว่าแบบวนเวียนเวียนใต้เวียนว่ายตายเกิดกับตัวเองแบบทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาคือถามว่างานเนี้ยจะเสร็จยังไง
ใช่
แต่พอถามว่าตัวเองทำอะไรได้ไหมก็ทำไม่ได้
อืม
เพราะว่า
ต้องรอ
มันต้องรอ มันเป็นประโยคที่แบบเหมือนพอเราไปถามพี่เขา พี่เขาไม่ได้บอกในสิ่งที่เราต้องการขนาดนั้นอะแบบหมายถึงแบบไม่ได้ช่วยอะแบบแบบคือจะบอกว่าไม่ได้ช่วยเลยก็ไม่ใช่
อืม
แต่หมายถึงว่า มันมันเหมือนมันไม่ไปต่ออะเออเพราะมันก็เหมือนแบบวิธีการทำงานวิธีสื่อสารมันไม่ไปด้วยกันอะมันเลยทำให้เฮ้ยเออ
อืม อืม
มันยากตรงนี้แต่เป็นเป็นสิ่งที่ยังปรับตัวไม่ได้ด้วยด้วยจนถึงปัจจุบันนี้ว่าแบบเราอยู่กับบริษัทที่มี วัฒนธรรมแบบเนี้ย
อืม
ไปยากคืออาจจะอยู่ได้
เออใช่
ใช่
ใช่
แล้ววันหนึ่งปรับตัวได้ แต่ว่าตอนเนี้ยอยู่ไม่ได้แต่รู้ว่าถ้าเข้าไปต้องปรับตัวเยอะเออแต่
เออ
อืม
ว่าถ้าแบบเป็นฝรั่งคือสบายมาก สบายมาก
เขาชิวๆอ่ะ
ชิลเพราะว่าแบบรู้แหละว่าแบบฝรั่งเป็นแบบนี้แบบเรารับได้กับการที่
อืม อืม
feedback มาแบบโอ้ this is lame แบบอย่างเงี้ยใส่อะแบบโอ้ this is bad แบบแบบบอกเลยอะคือคือเรารับได้เพราะว่าอยู่กับแบบนั้นมามันเลยแบบโอเคปรับไม่ไม่ได้ต้องแบบตอนที่อยู่หอการค้าไทยนอร์เวย์มันไม่ต้องปรับตัวเยอะแต่ว่าไอ้ที่ปรับเยอะอะ
อืม อืม
KBTG ปรับเยอะปรับเยอะจริงๆแล้วแบบว่าเจอแบบ
อืม
เรารู้สึกว่านี่น่าจะเป็นบริษัทไทยด้วยแบบ mindset ประมาณบริษัทไทยคือต้องเดาใจผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะ
อืม
อืมใช่
แบบ
อืม
พี่เขาคิดอะไรอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะแบบเออไม่ได้ฉันทำไม่ได้คือคือเราแล้วเราไปอยู่แบบหอการค้าไทยนอร์เวย์ที่แบบฝรั่งเขาบอกเลยว่า
เราเดาทางเขาไม่ถูก
I want this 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 แบบแบบโอ้ this long นะแบบ
อืม
อยู่สองร้อย word อ่ะเขียนมาสองร้อย word อ่ะหรือว่าเฮ้ยอยากได้แบบภาษาประมาณนี้คือเขาชัดเจนเขาอยากได้อะไรเขาบอกแบบตรงๆเลยเฮ้ยรูปนี้ไม่โอเค
อืมอืม
you ใช้รูปประมาณอย่างนี้ได้ปะเออมันมันชัดทุกอย่างมันชัดไปหมดเลยแต่พอมาเจอบริษัทไทยก็แบบเออประมาณนี้แหละ แล้วพอทำไปไม่ไม่ชอบไม่ได้ ไปแก้มาสิบรอบยังไงมันก็ไม่ถูกใจ เพราะว่าแบบคือมันมันเออมันมัน
อืม
communication วิธีแบบ way ไทยมันมันเดาใจเยอะมากแล้วเราเดาใจไม่ถูกเป็นคนเดาใจไม่เก่งเออแบบ
ใช่ใช่
เออ
อ่าปรับตัวของดิฉันนะคะก็คือ ทั้งสองที่อ่ะเรามีเพื่อนเลย
เออเฮ้ยเป็นคนโชค
คือ
ไม่ดี
ดีไง
ใช่ใช่
อ่ะ
แต่ว่าของ KBTG เราก็ไม่มีเพื่อนเขาไม่มีเพื่อนคือหมายถึงว่าในทีมเดียวกันไม่มีเพื่อน
เราก็แบบ อันนี้มี
แต่แบบนอกที่แบบมี
เออแบบ
แต่เนี่ยโชคดีไงคือมีทุกที่เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเรามีเพื่อนที่สามารถ
มึง
ระบายแบบเฮ้ยมันโอเคกับตรงนี้ไหมแล้วเราเหลือเราอ่ะเป็นคนกล้าพูดว่าแบบ
อย่างเงี้ยนะ เออแชร์กัน เออไม่แต่ถ้าอยู่คนเดียวจริงๆมันต่อให้เป็นคนกล้าพูดมากแค่ไหนมันก็ไม่กล้านะ
เออ เออใช่มันนะมันอาจจะเกรงเพราะว่าเราไม่มีแบบคนที่คอย support เราใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเรามีเพื่อนมันมันคือข้อดีไงว่าแบบ
ใช่ใช่มันจะแบบไม่รู้เออมันมี backup เออ
อืม
คือเราเป็นคนกล้าพูดเหมือนกันนะแต่แบบบทจะพอมันอยู่คนเดียวจริงๆมันมันรู้สึก alone มากจริงๆมันจะแบบเฮ้ยต่อให้ฉันเป็นคนสู้ชีวิตมากแค่ไหนอะเออ
มันใช่เรารู้สึกว่า เราคือพูดน้อยแบบตัวน้อย <laughs> แบบเออนั่นแหละใช่อย่างแบบที่แรกอะที่เขาพูดอะไรเงี้ยกับเราไม่โอเคอะเราเพื่อนโดนเหมือนกันอะเราไปพูดกับเขาเลยเว้ยว่าแบบพี่คะตรงเนี้ยไม่โอเคแบบไม่อยากให้ทำอีกแล้วมันคืออีปัญหาเราก็แบบ
เออ ใช่ เออ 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 ก็เบาลงเบาลง
เบาออกไปเออซึ่งแต่ว่าความรู้สึกไม่ดีของเราอะมันก็ยังอยู่
พังทลายไปแล้วจ้าอะไร
ใช่แบบเออแบบเหมือนเราค่อนข้างแบบ มีข้อของงานที่ชัดเจนของเด็กฝึกงานทั้งสองที่เลยนะเพราะว่าแบบเป็นแบบองค์กรที่แบบเออรับเด็กฝึกงานอยู่ตลอดทั้งสองอันเออเราเราก็เลยรู้สึกว่าเราโอเคแบบเขาสั่งงานเราชัดเจนแล้วเราแต่ว่าสิ่งที่เราก็คือ
เออมันก็เลยไม่แบบเป็นปัญหาวะ เออ
เหมือนว่าเราต้องเรียนรู้อะไรใหม่
อยู่ที่
เช่น โปรแกรมใหม่
อ๋อแบบฉันไม่เป็นไม่เป็นไร
ใช่ เออแบบว่า Excel อะไรเงี้ย
ไม่แต่จริงๆ Excel อะเรียนมามันต่อให้เรียนมาคือไปที่นั่นอะมันก็จะได้สูตร
มันแบบมันเรียนมาแต่เรา
ได้เออ
ใหม่มาอยู่ดี
ใช่คือเหมือน
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
แบบแต่ละองค์กรอ่ะมันก็แบบใช้ต่างสูตรต่างอะไรแบบ
ใช้ไม่เหมือนกันเออมันแบบเออ
ระบบกระบวนการเขามันต่างอะไรอย่างเงี้ยอืม
ต่อให้แต่อย่างน้อยเรามีพื้นไปไงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมดอยู่ดีเออ
ใช่คือตอนนั้นจำได้ว่าเราอะทำไม่เป็นถึงขั้นแบบว่า ถ่ายคลิปพี่เขาไว้อะแบบให้พี่คือพี่เขาสอนนะแล้วทำให้ดูอะแล้วเราอะถ่ายคลิปพี่เขาไว้แล้วแบบเวลาทำเราก็ต้องแบบมาแบบเออดูคลิปของเราอะไรเงี้ยซึ่งก็ทำได้ทำเป็นอะไรเงี้ยเออใช่
ไม่แต่เราก็ทำนะ เหมือนเหมือนเหมือนเรียนออนไลน์เหมือนกันนะ
feel เรียนออนไลน์เลยเป็นว่าแบบอืมพี่เขาก็แต่ว่าเออถ่ายจะเต็มเต็มแล้วมั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าเออมันก็ทำได้แบบจนแบบเราก็อยู่รอดมา
แต่แบบแต่แบบพอแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆมันก็เดี๋ยวไม่ต้องดูคลิปแล้วเดี๋ยวก็ทำได้เอง
มันก็คล่องใช่ใช่แบบ เหมือนตอนนั้นน่ะพี่เขาก็เหมือนพูดกับเราว่าให้เจ็ดวันทำตรงเนี้ยให้ได้
ทำไมถึงว่า
เออแบบเหมือนเขาแบบ เหมือนมันต้องทำภายในครึ่งชั่วโมงว่าเขาอาจจะให้งานเราตอนประมาณห้าโมงห้าสิบแล้วเราเลิกหกโมงครึ่งใช่ไหมแต่เราต้องทำให้เสร็จก่อนเวลาแล้วใช่ใช่เป็นสรุปแบบ
อ๋อ อ๋อเออเหมือนจะเป็นสรุปงานปะ เออเออ
daily report แต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฉะนั้นมันก็ต้องใช้ความเร็วนิดนึง
อืม ใช่แล้วมันเหมือนต้องแบบใช้โปรแกรมที่แบบเป็นของโรงแรมด้วย
เออเออ
ก็แบบเอออย่างเขาเรียกอะไรโอเปร่าโปรแกรมหลังบ้านของเขาอืมแล้วก็ใช้อะไรนะ
เออ
ที่มันจะเป็นแบบว่าออกแบบออกแผนมันก็เป็นโปรแกรมใหม่แต่ว่านั้นใช้ง่ายซึ่งมันก็แบบเออเป็นกับตัวอย่างหนึ่งก็แบบก็ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆ
เออเออ ที่เรียนมามันได้ใช้ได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 ้แต่ว่าแต่มันก็มีบางอย่างที่เราต้องไปเรียนรู้เพิ่มอยู่ดีเออ
ใช่ใช่เดินมาได้ใช้จริง ใช่คือมันไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดสิ่งที่เราเรียนมาเรายังไงเราต้องรับอะไรใหม่
ใช่เพราะว่าสุดท้ายแล้วแต่ละแต่ละแต่ละองค์กรมันก็มีวิธีมีวิธีวิธีและองค์ความรู้ไม่เหมือนกันเออ
ๆใช่แบบวิธีของเขาที่แตกต่างอะไรเงี้ย
ใช่
ก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบว่าได้ฝึกงานไม่กล้าคุยอ่ะมันเข้าใจป่ะคือก็แบบ
อ่าก็กลัว
อืม
บอกใครไม่ได้อ่ะ
อะไรเงี้ยเออมันคือสิ่งที่เราต้องเจอตอนนี้มันก็เจอตอนนี้สิ่งที่เราไม่เจอ
อืม
อืม
ตอนนี้มันก็เดี๋ยวมันก็ผ่านเราไปอ่ะ
บางทีแบบตอนสัมภาษณ์อะคือเราอาจจะรู้ได้เลยตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็ได้ว่า
เราไม่ชอบ
เราชอบคน
เออเรา
ไม่ชอบ
ที่นี่เออเออไม่แต่ตัวกลุ่มเราเป็นตัวของตัวเองมากนะทุกคน
ชอบแบบ
<laughs> ไม่เดี๋ยวแยกก่อนนะ
เราเราแยกกันหมดเลยห้าคน
ใช่
<laughs> ไม่ไม่เราจะไม่ไป
เออ
นั่นแหละอันนั้นคือแบบ
ด้วยกัน ที่เราไปฝึกงานอะไรเงี้ย เออ
ต่อวินเหรอ
เออเออเออ